ที่จังหวัดระยองครับทำพิธีอัญเชิญผ้าไตรพระราชทานโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานในพิธีอัญเชิญผ้าไตรพระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานมาเพื่อประกอบพิธีทอดผ้าป่าเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยณอุโบสถวัดเนินพระตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยอง โดยจังหวัดระยองได้เปิดให้ผู้มีจิตศรัทธาในจังหวัดระยองร่วมสมทบทอดผ้าป่าสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยระดับจังหวัดจังหวัดระยอง โดยมียอดทุนสนับสนุนเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 990,999 บาท ทั้งนี้โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยได้จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญในการสืบสานพระพุทธศาสนาให้เกิดความยั่งยืนทรงเป็นผู้พระราชทานกำเนิดโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2547 พร้อมพระราชทานทุนปฐมฤกษ์ส่วนพระองค์เป็นทุนเริ่มแรก โดยผู้รับทุนจะต้องเป็นพระภิกษุหรือสามเณรที่มีสัญชาติไทยมีศีลาจารวัตรที่งดงามตามพระธรรมวินัยมีความประพฤติเรียบร้อยมีวิริยะอุตสาหะในการศึกษาเล่าเรียนจนสำเร็จหลักสูตรและมีจิตอาสา โดยต้องผ่านการคัดเลือกตามเกณฑ์ของโครงการและของสถานศึกษาที่ศึกษาอยู่ด้วยครับ